เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะดิฉันชื่อนางสาวกรองทิพย์ กลิ่นแย้มวันนี้จะมานำเสนอสื่อการสอนนะคะ เป็นสื่อการสอนประดิษฐ์มือค่ะ โดยเรื่องที่ดิฉันจับฉลากสอบสอนได้นะคะ คืออริยสัจสี่ค่ะ จะประกอบไปด้วย หลักธรรมทั้งหมดสี่ประการค่ะ ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคค่ะ ดิฉันจึงได้คิดและออกแบบสื่อการสอนนะคะ เป็นรูปแบบของหลักศิลาจารึกค่ะทำจากฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ และ ประกอบด้วยแล็กซีนค่ะ จะมีทั้งหมดสี่ด้านนะคะ ในแต่ละด้านก็จะใส่ข้อมูลในแต่ของในแต่ละหลักธรรมลงไปค่ะ ในด้านแรกนะคะจะเป็นทุกข์ค่ะ คือ จะศึกษาได้จากหลักธรรมไตรลักษณ์ค่ะ ที่ว่าด้วยเรื่องของความหมายของชีวิตค่ะ จะมีทั้งหมดสามประการค่ะ คืออนิจจังทุกขังและอนัตตาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบในแต่ละหัวข้อนะคะ ที่ทำให้มองเห็นภาพได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ในด้านที่สองนะคะ คือสมุทัยค่ะ จะศึกษาได้จากหลักธรรมวัตตสามนะคะ ที่ว่าด้วยเรื่องของกิเลสกรรมและวิบากค่ะ อันนี้นะคะดิฉันก็จะสรุปออกมาเป็นวงจรของกิเลสกรรมและวิบากค่ะ ที่ทำให้สอนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และเด็กก็จะสามารถมองเห็นภาพได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะในด้านที่สามนะคะ คือนิโรธค่ะจะศึกษาได้จากหลักธรรมอัฏฐสามนะคะ ที่ว่าด้วยเรื่องของประโยชน์และจุดมุ่งหมายของชีวิตของชีวิตค่ะ จะศึกโดยจะประกอบไปด้วย สามประการนะคะ คือทิฏฐ ทิฏฐธรรมิกถะสัปปรายิกถะและปรมัตถะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพประกอบตัวอย่างนะคะ ในแต่ละหัวข้อค่ะทำให้มองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะและด้านสุดท้ายนะคะ ด้านที่สี่ คือมรรคค่ะ อันนี้จะศึกษาได้จากหลักธรรมมรรคมีองค์แปดค่ะ ที่เป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองค่ะ จะมีทั้งหมดแปดประการค่ะ ค่ะจากจากที่ได้พูดไปนะคะ ในแต่ละด้านของหลักศิลาจารึกก็จะใส่ข้อมูลในแต่ละหลักธรรมลงไปค่ะ โดยจะใส่เป็น keyword สำคัญหรือว่าเป็นหัวข้อหลักธรรมค่ะ โดยจะใช้ตัวหนังสือที่มีขนาดใหญ่และจะใส่รูปภาพ ตัวอย่างนะคะ ประกอบในส่วนของแต่ละหัวข้อลงไปค่ะ เพื่อที่นักเรียนจะได้มองเห็นภาพได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และจะใช้ กระดาษสีนะคะรองเพื่อให้ ตัวหนังสือหรือว่ารูปภาพมีความเด่นชัดค่ะ และจะทำให้ผู้ที่มองอะค่ะ มีความ มองเห็นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ